อ่าครับ ตัวนี้เป็นตะไบครับ เป็นตะไบของ Dragon ครับเนี่ยผม ที่จริงของนี่มาถึงตั้งหลายวันครับ แต่ว่าผมเพิ่งจะมีโอกาสได้รีวิววันนี้ครับงานค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวผมจะลองแกะกล่องแล้วก็ผมจะให้ดูครับว่าเนื้องานของตะไบดา Dragon ตัวนี้นะครับ มันจะดีแค่ไหนครับอ่าแล้วผมก็จะไปลองใช้งานดูครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ตะไบ Dragon นะครับผม เอามาสามขนาดนะครับ เอามามีขนาดไหนบ้างมีขนาด อ่าสี่มิลอ่าสี่มิลแล้วก็สี่จุดแปดแล้วก็ห้าจุดห้ามิลครับ ปกติผมจะใช้อยู่แค่สองขนาดครับ คือ สี่จุดแปด แล้วก็ ห้าจุดห้า มิลนะครับ โอเค อืม มาดูกันครับผม มาครับ แค่ของห่อมาอย่างดีเนาะ โอ้ มาแล้วมาแล้วครับ โซ่ Dragon นะครับเอ่อผมว่าจะไปเอ่อลองรีวิวตัดไม้ดูก็ ยังไม่มีโอกาสเลยครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้ดูสักคลิปเนาะ มันก็มีหลายท่านลูกลูกค้า เอฟ ซี หลายท่านถามถึงอยู่นะครับว่าได้ได้เอาโซ่ Dragon มาขายหรือยัง ก็ยังครับยังไม่ได้สั่งมาขายเลยเนาะ นี่คือตะไบ Dragon นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ ใบ Dragon โอเคครับ ตัวนี้คือตะไบ ขนาดสี่มิลสี่มิลนะครับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวสี่มิลผมขอเอาเอาออกก่อนนะเพราะเพราะว่าผมใช้แค่แค่สองขนาดคือ สี่จุดแปด แล้วก็ ห้าจุดห้า มิลเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะครับ มาดูกันสองขนาดนี้ครับผม ตัวนี้ ตัวนี้คือ สี่จุดแปด มิลนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ ก็แพ็คมาอย่างดีเนาะครับ ครับแพ็คมาอย่างดีครับ ตัวนี้คือตะไบ สี่จุดแปด มิลนะครับ ดี จี เอฟ นะครับ Dragon ครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูเนื้องานกันนะครับ เนื้องานของตะไบ Dragon นะครับ ถ้าแบบนี้นี่เอาเอาจริงๆครับผมไม่ได้อวยนะครับ ถ้าทำถ้าลายออกมาลักษณะแบบนี้นี่ ก็คือ มันจะเก็บมันจะเก็บไอ้เก็บคมไอ้ฟันสุดอ่าได้ได้ดีพอสมควรครับ ถ้าลายมันออกมาใหญ่ๆนี่แบบแบบนั้นไม่ดีครับผมไม่แนะนำนะครับถ้าสมมติว่าท่านจะไปสั่งซื้อไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ครับเนี่ยหมายถึงอ่าลลายตะไบนะพี่น้องนี่ครับเนี่ยเนี่ยนี่ครับเนี่ย ถ้าออกมาละเอียดแบบนี้ถือว่าดีครับมันจะทำให้ฟันโซ่ที่คมคมคมกริบคมพูดง่ายๆคือมันจะเก็บเนื้องานละเอียดดีนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวห้าห้าห้าจุดห้ามิลครับคือบอกติดอ่างมาไป <laughs> <laughs> พูดเร็วไปหน่อยเนาะพูดติดอ่างเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวพูดพูดช้าๆเนาะอ่ะต่อไปครับ ต่อไปก็มาดูตัว ห้าจุดห้า มิลครับอุตส่าห์พูดเนาะ <laughs> ตัวนี้คือ ห้าจุดห้า มิลนะครับ ตัวนี้ ผมชอบที่เขาแพ็คมาดีครับ เขาเคลือบพลาสติกมาแน่นนะครับเห็นไหมครับ โอกาสที่จะโดนฝนโดนไอ โดนน้ำโดนอะไรนี่หมดสิทธิ์นะครับ แบบนี้เนาะ แบบนี้ก็ ทำให้ตะไบนี่อ่า ไม่ไม่ขึ้นสนิมนะครับ คือตะไบนี้ถ้าไปโดนโดนพวกรองน้ำแล้วโดนโดนมืออะไรพวกนี้มันมันจะมันจะขึ้นสนิมนะครับ สังเกตครับ สังเกตดูเกลียวแล้วก็เนื้องานนะครับ ครับ นี่ครับ ครับ แล้วมันทำเป็นเกลียวด้วยครับ เนี่ยเป็นเกลียวเหมือนไอเหมือนเกลียวเชือกครับเห็นไหมครับเนี่ยเป็นคลื่นๆเนี่ย ครับ เออเขาท่าดีแฮะ น่าลองครับน่าลอง เดี๋ยวผมจะลอง ผมจะไปทำเอ่อลองใช้ดูก่อนนะครับเนาะ ใช้ดูก่อนแล้วยังไงผมจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนึงครับว่าตะไบของ Dragon นี่ จะประมาณไหนจะจะเก็บเนื้องานของไอจะเก็บคมไอฟันโซ่ได้ดีหรือเปล่าครับ ก็คือ ตามที่ผมดูนี่ผมถือว่า เนื้องานทำมาค่อนข้างดีนะครับนี่เนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยังไม่ฟันธงนะครับว่าว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อผมได้ลองใช้งานดูก่อนนะครับ อ่ะโอเคครับผม